เดี๋ยวดูนะโซนแนวรับวันนี้มีตรงไหนบ้างนะครับมี 3340 ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 47 เนาะ buy ที่ 47 ถึง 45 ก่อนชุดหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ stop loss วางไว้สัก 25 ก่อน TP 1 อยู่ 3355 นะครับวางเหนือกรอบแนวรับ 2 โซนนี้นะครับ MM นะโซน buy ของเราเนาะ40 นะครับแล้วก็ 30 ตรงนี้ ปรากฏว่าเขาเนี่ย break มา test บริเวณโซนแนวรับแล้วนะครับแล้วมีการย่อลงมานะครับ M5 มีการกลับตัวนิดนึงนะครับ M30 ดูเหมือนว่าจะทิ้งไส้เล็กๆนะเพราะฉะนั้นถ้าจะเอากลับขึ้นไปเนาะนะครับก็หลุด high นี้นะครับเจอกัน 67 ก่อน 3350ฮึบ อึ๊บเบรกลูกเรียบร้อยครับใครกำไรเท่าไหร่ส่งมาให้หน่อย
เราเห็นแรงลงเขาแล้ว แล้วก็เขายังคงมีแรงเหลือยังคงลงต่อได้กำลังไหลลงไปเรื่อยนะครับ ก็สามารถเก็บได้ที่ TP1 แล้วก็ M5 ทะลุ TP4 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ราคา M5 อยู่ที่ 3351 นะครับ วงสวิงวันนี้เราอาจจะต้องเจอวงสวิงประมาณ 3195 ซึ่งราคานี้ไม่น่าเจ็บเท่าไหร่นะครับ ประมาณ 3,200 อ่ะ ไม่ว่าใครจะ buy หรือ sell ในช่วงที่ผ่านมานะฮะ จะกลับมาบวกได้ ตรงนี้คือเขา break out ถ้าเขาเบรกปุ๊บ แนวรับแนวต้านถัดไปก็จะอยู่ที่ตรงนี้ แนวต้านอยู่ 3340 นะครับ SL 3368 TP อยู่ที่ 3309.5 แนวรับ 3310 500 จุด สวยๆ โอเค 600 จุด ปิดสถานะทั้งหมด
ว่าเย็นนี้เราจะได้เข้าอะไรกันณตอนนี้นะคะ M1 เนี่ยมีสัญญาณให้ sell ลงมา มันระยะ SL อยู่ประมาณ 1,100 นะคะ ไม่เยอะนะ 1,100 ตอนนี้โค้ชเลือกเข้าตาม Go Maker M5 Go Maker M15 เป็นสัญญาณ buy แต่อย่าลืมนะคะว่าเขา buy SL อยู่ที่ 12 เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ดูเป็นด่านๆเนาะเรา sell ลงไปถึง TP1 ถ้าเขาเริ่ม reject เราก็ต้องเลือกเก็บ แต่ถ้าเขาไหลต่อก็ไปเก็บกันที่ TP2 TP3 TP4 นะคะโค้ชบอกแล้วนะคะ ไหลๆค่ะมาที่ 16 เราจะเก็บที่ 12 กันค่ะนะคะโอเค 700 จุดค่ะ เก็บแล้ว TP1 นะคะ เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ หวานฉ่ำ700 จุด